ไอเทม2ชิ้นเริ่มแรกเป็น ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด อันนั้นนะ พี่เดี๋ยวกิวเตฟตบมันเองเอ้ยอ๋อเขาฝึกกันเขาฝึกกัน
I'll let my fist do the talking.
ไม่ได้ว่าอะไรก็แซวกันเล่นนะโอ้ย
My time.
อุ้งก้าอุ้งก้า กดออกแล้วไปไหนรีบไปไหนอะเฮ้ย <laughs> อยู่กันก่อนเพิ่งรีบไปไหน อยู่กันก่อน1 2ฟลอเรนติโนได้นะ มีปะ อยากได้ฟลอเรนติโนสักตัวแม่งแจ่มเลย
I'll let my
The door to another dimension opens now!
โอ้โหไม่ได้วะ ไม่ได้มันจะแจ่มไหมเนี่ย
Do you need a friend?
มานามาเต็ม ulti เดี๋ยวนี้ ulti เดี๋ยวนี้ ulti uppercut โบกมาประมาณนี้ผมยังพอ control ได้นะโบก4 control ยากว่ะ
Only for the deserving.
Huh? No matter
โบก4 control ยาก control ยากจริง
Huh? Someone help me with this wind!
โบก3ยัง control ยากเลยโบกประมาณ2กำลังดี
And heaven's will.
ตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งขวาโบก2กำลังดีเพต้าเป่าได้ที2ตัวโบก3มันจะยืนไม่อยู่ ถือว่าเป็นของมานา20หน่วยก็ คุณ <coughs> อย่าไปคิดมากคุณก็คิดว่าเป็นของมานา20หน่วยมีพลังโจมตี160ก็จบละ <coughs> จวิง
Heaven's will.
ดาซี่ยังไม่ต้องเอายังไม่ต้องเอายังไม่รีบ ไม่ต้องล็อกครับไม่ต้องล็อกยังไม่รีบ
Do you feel the draft?
บีดเหรอ ไม่ดิ ขึ้นอย่างนี้เล่นบีดเหรอ
The universe unfolds around me. Mercy's only for the deserving.
เดี๋ยวซีก็ออกแบบเมื่อกี้เล่นนี้ไปก่อนเล่นนี้ไปก่อนฮะ <coughs> บีด1 2บีดแค่2 ทีม
Strong the wind, I will not be blown away!
มีกึ่ง element 1มันตอนนี้เจอแต่เทพครับเขาซ้อมทีมครับซ้อมทีมซ้อมทีมแล้วผมกด นี่พอดี กดพร้อมกับ ใครนะกดพร้อมกับตะคิวพอดี
Only you.
มีเทียวเนาะแนวโน้มไปบีดสูง
The door to another dimension opens now.
I will see my destiny to the end.
แนวโน้มไปบีดค่อนข้างสูงฮะ ไอเทม 4 แรง
The door, the door.
ไม่มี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 โอเคน่าจะปลอดภัย
Only you, only you.
The door to another dimension opens now.
น่าจะนะน่าจะปลอดภัย ขอบคุณคุณซิกแซกครับผมถล่มมา75ดวงครับผมกราบขอบคุณงามครับ
ทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
Another.
Grow up, grow strong.
จวก อ๋อดีอย่างน้อยเบรกฟาริจิโน่ได้ เบรกให้เตะอยู่ไหมเนี่ย เบรกให้เตะไม่อยู่ครับเสื้อเขียว เสื้อเขียวทอยด้วย ต้องติดตอนนี้ต้องติดเดี๋ยวนี้ติดตอนนี้ไม่ทัน ดาวฟรีครับขอบคุณงามมากครับผม พอไหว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 ไอเทมอย่างนี้พอไหว ผมอยากได้อะไรอยากได้เพต้า มาอีกแล้ว คือช้างไม่มาเราก็ไม่ไปปะ
Ah.
ช้างไม่มาก็ไม่ไปนะหนูเอ้ย
Huh. Shall I compare thee to a summer's day?
ขายไปเลยขายไปเลยขายไปเลยไม่ต้องทนไม่ต้องทน อย่าไปทน
It's my time to shine! Another dimension opens now.
I feel alive.
คิกซี่ไม่เอาเลยพี่ยังไม่เอาครับยังไม่เอายังไม่แน่ใจว่าไปบีดจริงหรือเปล่า
How may I help you?
คือตอนนี้บีดออกแค่นี้2ตัว ถึงของมาว่ามีสล็อตลงครับ ลงงี้ดีกว่า stun เหมือนกัน
Kneel before your master.
ฟาเรนติโนได้ mana ด้วยได้ stun ด้วยเราได้ stun ด้วยฟาเรนติโนได้ mana ด้วย ย้ายไม่ทัน ผมย้ายไม่ทันผมย้ายไม่ทัน เฮ้ยอีกทีนึงโอ้ยเกือบแล้วมึง อีกแค่ทีเดียวเอง เขตปะล่ะ สามก็ไม่ลงครับต้องสี่ ช้างไม่มาเหมือนเดิม
Who wants to play a game?
ตามเลยลูก ใครก่อนเพต้าก่อนได้ครับ โอเคโอลิกูดวิล ยังไม่แน่ใจ <laughs> โอเควิ่งไปโผล่ไปสตันไหมก็ไม่เอาเอางี้เลยเอางี้เลยเอางี้เลย เล่นได้เท่าที่เล่นได้ก่อน นะ
I am heaven's will.
ซับเหรอ หรือประคองเฉย บีดกี่ทีมต้องน้ำก่อนบีดมันเยอะไม่อยากไปบีดอ่ะ ขึ้นไว้ก่อนแล้วกันนะฮะคือบีดมันเยอะไปไม่อยากไปบีด ไปบีดไปแย่งตัวกันอีก Very good เบล ที่ไม่อยากไปไม่ใช่ว่าเพราะมันไปแย่งตัวกันนี่แหละครับ ไปแย่งตัวกันมันจะเล่นไม่ได้เหรอ โอ้โหหิวอีกแล้วไอ้นิดฮีลิ่ง ทำไมไม่เอาหลวงพ่อแทนลอเรียวหรือทุเรนนะครับ มันแทนไม่ได้ดิ หลวงพ่อ มันแทนไม่ได้ดิมันไม่ใช่ demigod เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ได้มันไม่ใช่ demigod แหม พูดซ้ำมาแบบตอนแรกก็มั่นใจอยู่ไปไปมาเฮ้ยแทนได้ปะวะ เฮ้ยเอาความมั่นใจหายไปหมดเลย ซับได้4 บีด4 บีดขึ้นได้ครับซับขึ้นได้ครับ นี่บอกจะมามันก็มาพร้อมกันเลยเลยไม่รู้จะไปทางไหนเลย ตอนแรกก็มั่นใจนะจนกระทั่งแบบถามทักมานี่แหละไม่มั่นใจเลย อ่ะไปได้สองทางไปได้สองทางอยากไปทางไหน ตอนนี้เราไปได้สองทาง ซับก็ยังขึ้นไม่ได้ครับมันได้กระดาน8ไม่งั้นต้องเอาเทลออก เอาเทลออกไปซับก็ไม่มีเพต้าเพราะฉะนั้นไปได้อย่างเดียวคือบีด บีดไปได้บีดเล่นได้ บีดเล่นได้หาคิกซี่ก่อนแล้วค่อยเล่นบีดหาคิกซี่ให้เจอค่อยเล่นบีด2 3มานาหนึ่งเดี๋ยวนับมานาไหมนะ ทำมานา20หน่วยโอเค
Like a fox.
ตันครับปิ้ว อยากเห็นบีเหรอ บี4นะ บีมีแค่4อยากเห็นบีดใช่ไหมครับ อ่ะคิกซี่มาพอดี
Listen. <laughs> I'm Krixi.
I speak for
Catch me if you can!
เฮนชิน ผมโดนซันเหมือนกัน ได้ซีบีดซีบีด ถ้าจะประคองก็อัพเทลเพราะว่าเทลผมยังไม่ขึ้นอีกตัวเลยเทลเหลือ6ตัว เอาประคองอัพเทลครับ
Listen.
ถ้าอัพเทลจะเอาตัวรอดได้
I am the voice of the voiceless.
อัพนะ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  น่าจะต้องเอาตัวรอดก่อนละ
I am the Ghost Walker.
Listen.
ตัวนี้เดี๋ยวค่อยขายทิ้งรอหาตัวอื่นมาแทนครับพวกม้าพวกเทนพวกอะไรเพต้งเพต้า แปลงร่างก่อนอีก โหไม่ทันเหรอ ผมไม่ทันเขามีเสื้อเขียวเอาไม่ตาย เจมอะ เอาไง คือตอนเนี้ยผมมีของให้เพต้าแต่เพต้ายังไม่มา ถ้าจะเล่นเจมก็มันจะเล่นซีบีดไม่ได้
I'm crazy, like a fox.
เอาเจมนะ เจมนะเจมนะเจมนะมันซีบีดไม่ได้ ผมอยากเล่นในแบบหนึ่งอะผมยังไม่เคยเล่นแบบนี้ นี่ผมยังไม่เคยเล่นแบบนี้ <laughs> ผมเคยยังไม่เคยเล่นสูตรนี้
Like a boss.
<laughs> เออก็แจ่มดีนะ ยิงเทนครับ ยังไม่เคยเล่นสูตรนี้ยังไม่เคยเล่นสูตรนี้ เออก็แจ่มไปอีกแบบ เท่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  ผมหาเพต้าไม่เจอคือเซตนี้เพต้าแจ่มเลยครับมีมานามีแรงเบเกอร์มีตัดเลือด ผมหาเพต้าไม่เจอ พี่ไม่เคยเล่นผมก็เห็นผมก็ไม่เคยเล่นเนี่ยครับผมก็มายิงเล่นเฉยๆเนี่ย
Like a boss.
โอ้แล้วแม่งอันติไม่ได้เลยนะเมื่อกี้ เจอมาครับเจอมาเอาไม่อยู่ อยู่ปะมีถอยปะ เอาไม่มีถอยน่าจะอยู่ถ้าไม่มีถอย อย่าเดินมานะอย่าเดินมานะอย่าเดินมานะอย่านะเออ <laughs> แปลกวะมันก็แปลกๆดีอะผมก็ไม่เคยเล่นสูตรนี้เหมือนกัน จวิง เชี่ยเจอมา ทันไหมเนี่ยไม่ทันครับ โอ้โห ดันครับ เทนเก็บหมดเทนเก็บเรียบ อย่างนี้เทนเก็บเรียบ เทน2ด้วย ยังอยากเล่นอยู่ไหมเฮ้ยสนุกดีตรงนี้ตรงกลาง เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยยังสนุกอยู่ ว่าแต่เราจะไปมันย้ายได้ย้ายอย่างนี้ได้นะย้ายอย่างนี้ได้นะเออไปอย่างนี้ได้แล้วแต่ว่าเราจะเสียบกลางไหน กลางไหนไฟแรงเฟอร์ สนุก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  เฮ้ยไม่มีจริงเหรอลูก ไอตัวที่จะมาลงอีกตัวเนี่ย ม้าเทนเทนก็ได้ เอาอะไรให้มึงอะ
Justice reigns supreme.
นั่นน่ะสิเอาอะไรให้เทนอะ ไม่มีอะมีของฟลอเรนติโน ผมอยากได้เพต้านาคอสผมไม่ได้วะ ของหาย2ชิ้นครับรอบ15หาย1ชิ้นรอบ20หาย1ชิ้น เท่ากับของผมหาย2ชิ้นแล้ว
The universe unfolds around.
Knights, to me!
ตัวใหญ่กันดิเฮ้ย เราต้องจำแจมสิไปประมาณนี้แหละเฮฮาปาจิงโกะ กินไม่ได้แต่เท่ครับ
I will see my destiny to the end.
<laughs> เรากินไม่ได้เราเน้นเท่อย่างเดียว
Only you can prevent glory.
หมามา ลงทันไหมมีหนังสือไหมมีเคียว รอบหน้าแล้วกัน เราเน้นเท่ จะวิ่งจวก นี่ไงเท่นี่ไงเท่เท่ตันถึก โอ้โหเทนเก็บได้ เทนถ่วงได้ครับขวาเทนถ่วงได้เวลีกูดเวลเวลเท่ป่ะ เท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เนี่ยยืนกลางอย่างเดียวเนี่ย ไม่มีเพต้าก็ไม่ต้องเล่นหนู หาเป็นชาแล้ว หมาของไม่มีจะเอาไปจริงเหรอ หมามีเคียวไง มีเคียวกับแลงเบเกอร์เอาไปโดนสตันเล่นเท่ บ้าเหรอก็ต้องเอาเคสไปแปลงร่างป่ะ ไม่รู้ว่ายืนไหนสักที่แล้วกันด้วย ให้มันยืนไปที่หนึ่งแล้วกันไม่รู้จะยืนที่ไหน
Unfolds around me.
อ้าวมีทอยด้วยตัวนี้ เป็นทอยที่ไม่ใช่สฟอย ถ่วงทันไหมถ่วงเสมอทันไหม ถ่วงเสมอไม่ทันด้วยตายก่อน2 1ป้าบ เอาใครมาเอาเทลมาอีกตัว
This is the source of all.
โอ้เพต้ากูไม่ขึ้นเลยเย้ย
I will see my dignity, seek my
ไม่ขึ้นก็ไม่ต้องมาอีหนู
Catch me if you can.
ทำไมมันชอบไปขวาวะเทนผมตัวนี้ชอบไปขวาเอาไปซ้ายแล้วกันไป ซ้ายอย่าเทนอย่ามาซ้ายอีกนะ มันไส้เหลือเกิน เทล3ตัวเลยไม่หมั่นไส้ ยืนกลางเท่
The universe unfolds around me.
Light is fleeting. Darkness is forever.
มันจะเป็นอะไรที่เท่มากเวลิกูดเวลเวล
Darkness is forever.
โดนใบไปหนึ่ง ตูม บอกแล้วกินไม่ได้แต่เท่ เน้นเท่อย่างเดียว ความเก่งไม่ต้อง เอาเทไปสะบัดหลังกลัวมันยืนไม่อยู่ดิ <laughs> เอาตัวที่มันตุ๋ย เยอะๆไปตุ๋ยดีกว่าโผล่ไปเจอม้าเดี๋ยว ม้าตีตายอีก
The door to another.
นี่แหละ เอามาเปิดสตัน กระตุกหลังมันน่าสนนะไม่ใช่ไม่น่าสนมันก็น่าสนนะ แต่ มันซีดๆอยู่อะ รอบหน้าได้ไหม นี่ไงเพต้ามาแล้ว
I can bet.
จ้วง
I rule over all the magic there is.
ช่วยกันยิงเนี่ยถ้าเอาเทลไปเทลตายแล้ว เอาเทลไปมันคำไม่ได้นะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละผมว่า work ผมว่า work ก็ดูดิเอาเคสไปค้ำขวาได้ตัวหนึ่งเทมันไปค้ำซ้ายได้ตัวหนึ่ง ผมว่า work นะผมว่า work อยู่งี้ดีกว่า แถมยืนอยู่อย่างเงี้ยมันกันนาคอสตุ๋ยข้างหนึ่งก็ได้แต่ผมไม่รู้นาคอสจะมาข้างไหนและข้างซ้ายหรือข้างขวา อย่างเงี้ยกันซ้ายได้นะกันนาคอสซ้ายได้กันนาคอสขวาได้ มันต้องอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูเลยครับกดดักได้เลยครับตามสบายเต็มที่ครับผมเพียงแต่ว่าวันนี้เหรอมัน3 ชั่วโมงกว่าแล้วอะ ปกติผมไลฟ์แค่3 ชั่วโมง มารอบหน้าไหมกลางคืนนึงคือเอ้ยรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้ารอบพรุ่งนี้รอบพรุ่งนี้ TBM เอาเรื่องจัดเอาเรื่องอะไรเขาตบกันเอง
I rule over all the
เขายังบอกอยู่ก่อนเปิดไลฟ์เทพเขาตบกันเองเขาฝึกฝีมือ เขาเลยจะมีแยแสพวกเรา <laughs> ใช่ไหมเดนี่ ไอ้เชี่ย หมูเล่นเทล เจออะไรป่ะเล่นเทลเอาสตันมาเจอเพต้า2 เอ้ยไม่ใช่เจอเนี่ยเจออะไรนะ ผมเล่นเทนเทล เนี่ยเจอเนี่ย วิลลี่กูดเวลเวล
The door to an
ถ้ากับเราต้องเพจลงเพต้าเพต้าไม่สองก็ไม่ลงปะ เพต้าไม่สองก็ไม่ลงอยู่ดีได้ของอะไรมา ทอยเหรอทอยตายเกิดอ้าวไม่มีหนังสือ ไม่มีหนังสือไม่มีหนังสืออยู่ยากเหมือนกัน ขาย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  มีอะไรไปแค้นจุฬาเอานะผมไม่เกี่ยว ไอ้บ่เกี่ยวเด้อ
Target.
มีอย่างไปแค้นจุฬาเอาเด้อ แล้วก็ไม่เจอทีนะ โอ้โหแม่งเทน อันติตุ่ม ม้าผมไม่มีหนังสือม้าเขาไม่มีหนังสือโอเคสู้กันได้ทั้งนั้น พอไหว
You seek what is my target?
ฮะ
You seek my power.
เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้ดู อีหลีบ่ช้างล้างไม่ได้เหรอ ได้ดิ
What is my target?
เกิดอะไรขึ้นผม ไม่ทันดู
You seek my power.
บ้าทำไมช้างจะล้างไม่ได้ได้
What is my target?
ตายเกิดใส่เทลไหมใส่ม้าดิครับ
Light is fleeting. Darkness is forever.
The universe unfolds around me.
งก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  เนี่ยคุณก็เอามาตั้งตรงหน้าเลยแล้วเป่าใส่ผมแม่งเลยเป่าหน้าเนี่ยเอาม้ามาเป่าหน้าแล้ววัดกันไปเลยลูกอย่าไปเป่ามงเป่าม้าทำไมล่ะ
The universe unfolds around me.
จะวิ่ง มาเป่าหน้าวัดกันไปเลย โอ้โหเทนโดนใบถึงว่าเทนโดนใบ โอเค เหลือเทลตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ไม่ตัดเลือด น่าจะเสมอตาย ตัวนี้ก็ไม่มีหนังสือใช่ไหมเอ้ยใส่หนังสือไปแล้วได้อยู่ เนี่ยตั้งเป่าหน้าเทลเนี่ยเป่ามาเลยเทลเองก็ไม่มีตายเกิดเห็นไหมเทลไม่มีตายเกิดมีแค่เคียวเป่ามาเลยฮะ อย่าไปเล็งม้าผมเสียว
The universe unfolds around me.
เพ ต้า เขาว่าน่ารักฉันนี่ชักอยากจะเห็น งกไหม3-4 แต้มเฮ้ยพี่งกพี่เป็นคนขี้งก พี่ชอบสะสมคู่นี่เล่นไพ่คู่ จะเป่ามาให้ได้คนนี้ อยู่ที่อิลูเมียครับ อิลูเมียช้างด้วยซิบหายแล้ว แล้วใบมานะอิลูเมียช้างใบมาเวเลกูดูเวล เอาเทลไม่ตายครับเทลมีกันตาย เวเลกูดูเวล อย่างเงี้ย work กว่า การันตี อยากเล่นหาโทรินไม่เจอก็บอกว่าอันนี้เอาเพต้าเป่ายัดหน้าเลยโอกาส 50-50 ไปเลยครับ กลางตายแล้วค่อยเป่าข้างดูที่ว่าจะเป่าม้าหรือเป่าเทน ในเมื่อมันไถมาไม่ได้ก็เป่ากลางแม่งเลยเอากลางตายก่อนถ้ากลางตายแล้วม้าคุณรอดมาคุณก็ไปไถม้าอีกตัวได้แล้วใช่ไหมล่ะแล้วก็ไปวัดกันที่ม้าดีกว่า อ่ะขอบคุณมากครับวันนี้เอ้ยลืมพี่โค200นะไอ้น้อง <laughs>